ที่สถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงห้วยแม่เกียงอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือพร้อมมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประกอบด้วยเสื้อกันหนาวแก่เด็ก สิบสาม ตัวและถุงพระราชทานแก่ราษฎรและผู้ปฏิบัติงานรวม เจ็ดสิบ ถุง โอกาสนี้รับฟังบรรยายสรุปผลการดำเนินงานของสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงห้วยแม่เกียงซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมีพระราชดำริให้ฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ให้คนอยู่กับป่าอย่างเกื้อกูลกัน
การเปลี่ยนแปลงสภาพป่า
มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมสนองพระราชดำริและส่งเสริมอาชีพการเกษตรที่ถูกต้องเหมาะสมกับสภาพพื้นที่ให้แก่ราษฎร
การวัดค่าความอุดมสมบูรณ์ของป่าเชิงพื้นที่ ร่วมกับ
สามารถยกระดับคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของราษฎรให้ดีขึ้น
กระจายครอบคลุมพื้นที่ทำกินของราษฎรสองร้อยหกสิบสี่รายแล้วก็แม่พิมพ์
มีความมั่นคงทางด้านอาหารและระบบสาธารณูปโภคปัจจุบันราษฎรมีรายได้ผ่านเกณฑ์เส้นแบ่งความยากจนเฉลี่ยครอบครัวละ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบแปด บาทต่อปี
ได้นำราษฎรในโครงปฏิบัติงาน
ในตอนบ่ายเดินทางไปยังลานอเนกประสงค์บ้านนาสิริเชิญเสื้อกันหนาวพระราชทานมอบแก่เด็ก เก้าสิบสอง ตัวและถุงพระราชทานแก่ราษฎรและผู้ปฏิบัติงานโครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูสภาพป่าและพัฒนาคุณภาพชีวิตราษฎรในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงบ้านนาสิริรวม หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ถุง จากนั้นเยี่ยมชมและรับฟังผลการดำเนินงานโครงการซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงห่วงใยสภาพป่าที่เสื่อมโทรมและราษฎรที่ยากจนมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสนองพระราชดำริโดยมีกปรสนับสนุนงบประมาณและติดตามการดำเนินงานจนสามารถฟื้นฟูสภาพป่าที่ถูกทำลายจนเสื่อมโทรมกลับคืนเป็นป่าที่สมบูรณ์แก้ไขปัญหาการใช้สารเคมีทำการเกษตรชุมชนมีความเข้มแข็งและเป็นต้นแบบขยายผลสู่หมู่บ้านอื่นๆได้เป็นอย่างดี ต่อจากนั้นเดินทางไปยังฐานปฏิบัติการบ้านม่วงปอก หมวดปฏิบัติการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสามห้าหนึ่ง กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสามห้า กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสิบสาม อำเภอเวียงแหงเชิญถุงพระราชทานไปมอบแก่ตำรวจตระเวนชายแดนจากหน่วยตำรวจตระเวนชายแดนฐานปฏิบัติการบ้านม่วงปอกและทหารจากกองร้อยทหารม้าที่หนึ่งหน่วยเฉพาะกิจชัยยานุภาพเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่รักษาความมั่นคงของประเทศ
พี่น้องราษฎรจาก
พร้อมรับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์ความมั่นคงในพื้นที่
พระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม